ที่นี่เกษตรปาริชาต
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะสำหรับวันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่รายการที่นี่เกษตรปาริชาตนะคะ อาจารย์ดรจรรยาสิงห์คำอาจารย์ประจำสาขาวิชาเกษตรศาสตร์และสหกรณ์ค่ะส่วนอีกท่านก็คือ
ครับผมอาจารย์ใหญ่ครับอาจารย์ประจำสาขาวิชาเกษตรศาสตร์และสหกรณ์ครับ
พิธีกรคนใหม่นะคะมาแทนอาจารย์นรัตน์นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะพาท่านผู้ชมนะคะมาติดตามในเรื่องการจัดการห่วงโซ่อุปทาน
ครับ
แล้วก็ระบบโลจิสติกส์ในการผลิตสินค้าเกษตรเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมกันค่ะอาจารย์ใหญ่
เพราะว่าในระบบเกษตรปัจจุบันนะครับเนาะก็มีการนำสินค้าจากท้องถิ่นนะครับไปสู่
ค่ะ
ในเมืองนะครับเราต้องใส่ระบบโลจิสติกส์นะครับซึ่งเป็นระบบที่สำคัญนะครับอาจารย์ครับ
ใช่นะคะจริงๆแล้วจะบอกว่าในช่วงหลายๆทศวรรษที่ผ่านมานะคะการตลาดก็มีการเปลี่ยนแปลงจากเมื่อก่อนเนี่ยตลาดก็จะอยู่ศูนย์กลางของชุมชน
อืม ครับ
หรือว่าในชนบทนะคะปัจจุบันก็มาเปลี่ยน
ครับ มีการขยายตัวมากขึ้น
แปลงเป็นตลาดสมัยใหม่อยู่ในสังคมเมืองมากขึ้นนะคะซึ่งจริงๆแล้วพอการเปลี่ยนแปลงอย่างนี้มันขึ้นอยู่กับผู้บริโภคเป็นหลัก
อืมครับ การขนส่งใช่ครับแล้วก็การขนส่งสินค้า
นะคะความต้องการ ใช
ต้องรวดเร็วมีความสำคัญ
่ ใช่ฉะนั้นมันจึงเหตุจำเป็นนะที่เกษตรกรหรือผู้ประกอบการต้องมีการปรับเปลี่ยนระบบการผลิตใช่ไหมคะเพื่อให้ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคมากขึ้นใช่ไหมคะอาจารย์ใหญ่
ปรับเปลี่ยนตัวใช่ครับ ครับ ครับ
ถูกไหมคะ
วันนี้เราก็ได้มาเราจะไปดูกันเนาะดูแปลงใช่ไหมครับอาจารย์ระบบการจัดการโลจิสติกส์ของเขาว่ามีการทำยังไงใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ ใช่วันนี้เราก็มาที่สวนนะคะสวนแก้วกมลไฮโดรฟาร์มนะคะถือว่าเป็น
ส่วนอะไรครับ แก้วกำลังไฟฟ้าออกมาครับ
สวน แห่งหนึ่งนะคะที่มีระบบการจัดการธุรกิจที่ประสบความสำเร็จครบทั้งวงจรทั้ง
ครับ
ในห่วงโซ่อุปทานทั้งหมดนะคะอาจารย์ใหญ่คิดว่าท่านผู้ชมหลายคนก็อยากจะทราบกันละว่าเป็นยังไง
ครับ อยากจะดูไหมครับ
นะคะงั้นเดี๋ยวเราตามไปชมกันเลยค่ะ
ครับผม
ค่ะ
เกษตรน่ารู้
ดูมันเลย
ดูสีผิวเขาก็
ฮะ
อาจารย์ใหญ่มาดูเลยผักสวยงาม
ดูเนี่ยเขียว
นะครับ
ไม่
โอ้ตายเอาเจอ
สวยงามเลย โอ้นะครับ
ไม่แก่เกิน
คนรู้จักด้วยสวัสดีค่ะอาจารย์
นี่ผักสลัด
ครับอ้าว
พล
สวัสดีครับ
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 โรส
อาจารย์ครับ
สวัสดีครับโอ้
นะคะผักน่าทานมากนะคะที่นี่โอ้ต้นใหญ่
น่ากินมากพี่
ครับผม
น่ากินมากเลย
ยินดีครับชิมได้เลยครับ
ครับ
โอ้ชิมได้ด้วย
ไม่ขมครับไม่ขม
ฮะ
ครับ
อ๋อไม่ขมนะคะ
ไม่ต้องกลัวกินแน่นอนเลยครับ
<laughs> เริ่มจะอยากรู้นะอาจารย์ใหญ่
ใช่ครับว่า เฮ้ยมันโตได้ไงคืออยากมาถามคุณโอ๊ตนะครับว่าอะไรเป็นประสบการณ์ว่าเราทำยังไงให้ผักเป็นอย่างเงี้ยครับ
ครับ ใช่ครับก็โตแล้วแถมปลอดภัยด้วย
ครับ ใช่ครับ
อยากจะมาขอความรู้คุณโอ๊ตสักนิด
มันมีเทคนิคอยู่
อ่าใช่ฮะ
นึงนะคะ
ใช่ครับยินดีแบ่งปันครับ
ค่ะ
ครับผม
เราฝนกำลังมาตกๆเดี๋ยวเราไปนั่งพักร่มๆมันก่อนไหม
ดีครับ
นะคะเดี๋ยวเราไปหาทางคุยทางนู้นกันดีกว่านะคะ
ครับครับ ครับ
ครับ
ยินดีเลยครับสวัสดีครับครับครับ
ค่ะเดี๋ยวไปคุยกันเลยค่ะ แล้วเธอกินทุกวันเหรอ โอ้ตกหนัก แต่ไม่แกโตแล้วแก
ก็ตั้งแต่เดินเข้ามาในสวนแก้วกมลไฮโดรฟาร์มใช่ไหมครับก็เห็นทำอะไรเยอะมากเลยอยากรู้ว่า
ค่ะ เออ
ครับ
เฮ้ยเราต้องการจัดการห่วงโซ่อุปทานนะครับเราต้องทำยังไงบ้างครับ
อ่า อ่า
อย่างนี้ครับอาจารย์ใหญ่ถ้าสมมติว่าเราต้องการจะจัด
ค่ะ
ครับ
ห่วงโซ่อุปทานนะครับเราต้องเข้าใจเรื่องของต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำ
อ่าค่ะ ไปน้ำ
ครับ
นะครับ
ค่ะสามอย่าง
คราวนี้ถ้าสมมติว่าเราจะพูดถึงเรื่องของต้นน้ำอะเนาะนะครับเขาจะพูดถึงในเรื่องของเมล็ดพันธุ์นะครับเรื่องของปุ๋ยเรื่องของโรงเรือน
อ่าค่ะต้นน้ำ เมล็ดพันธุ์ปุ๋ย ค่ะ
เรื่องของอุปกรณ์คราวนี้ต้องถามพี่โอ๊ตแล้วครับว่าในแต่ละประเด็นของต้นน้ำนะครับพี่โอ๊ตมีการจัดการยังไงบ้างอะครับ
อืม อ่า
ครับของเราก็ทำ
อ่าค่ะในสวนที่นี่
สวนผักออร์แกนิกแล้วก็ไฮโดรโปนิกมาควบคู่กันนะครับของเราก็จะมีการเรียกว่าต้นน้ำเนี่ยเรามีเจ้าประจำเรื่องเมล็ดพันธุ์อยู่
ค่ะ ค่ะเมล็ดพันธุ์ใช่ไหม
อืม
ใช่ไม่ว่าจะเป็นเมล็ดพันธุ์ออร์แกนิกเองที่
คะ ค่ะ
อืม
จากทางแม่โจ้หรือทางเอกชนมาจากต่างประเทศ
อ๋อ ค่ะ
นะครับซึ่งเปอร์เซ็นต์ความงอกมันก็จะใกล้เคียงกัน
อืม
อื
ครับ
อยู่ที่ความสดใหม่มากกว่าอันนี้
ม
อืม
ค่ะ
คือต้นทาง
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของปุ๋ยเรื่องของสารชีวพันธุ์ต่างๆนะครับ
ปุ๋ย
ครับ
ค่ะ
ก็อย่างถ้าเป็นสารชีวพันธุ์เนี่ยต้นทางเลยก็มาจากทางเพื่อนที่จังหวัดแพร่
อ๋
อ๋อ
ทางอาจารย์เบิร์ดอะครับก็จะ
อค่ะ
ครับ
ทำเชื้อชีวพันธุ์มาให้ซึ่งอันนี้มันจะ active กว่าที่เราไปซื้อเชื้อแห้งมา
อื ม ค่ะ
อืม
อืม
ถ้าเป็นสารเคมีเป็นปุ๋ยเคมีเนี่ย
ปุ๋ยค่ะ
ก็แน่นอนครับมันก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะเราทำในสัดส่วนที่ตาม
อืม ครับ
อ่า
ตารางธาตุกำหนด
ครับ
นะคะแล้วก็เมื่อกี้มีโรงเรือนโรงเรือนล่ะคะ
แล้ว ตัวโรงเรือนนะครับที่จัดการ
ตัวโรงเรือน
โอ้ใช่
ยังไง
ค่ะ
นี้ก็จะเป็นโรงเรือนสำหรับกันฝนเพราะตอน
ครับ
อ๋อค่ะ
เราเคยมีปัญหาว่าเราปลูกผักแบบไม่มีโรงเรือนนะครับแล้วปรากฏว่า
อืม
อืม
มันเป็นราเยอะ
อืม
อ๋อ
อืม
เราบริหารจัดการยาก
ก็ป้องกันโรค
ปัญหาเรื่องรา
มากใช่ป้องกันโรคเพราะเราต้องสกัดจากต้นทางเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม
ในผักที่เนี่ยจะไม่ใช้ยาฆ่าแมลงไม่ใช้ยาสำหรับไปฆ่าเชื้อรา
อืม
ครับ
เลย
ก็ใช้โรงเรือนเป็นการ
อ่าฮะ
จะปลอดภัยแน่นอนใช่ครับ
ป้องกันใช่ไหมคะเมื่อกี้เราพูดถึงปัจจัยการผลิต
ครับ
ครับ
เยอะเนาะนะคะมีเมล็ดพันธุ์มีปุ๋ยยังเหลือโรงเรือนค่ะคุณโอ๊ตเป็นไง
เมล็ดพันธุ์ปุ๋ยใช่
ใช่
บ้างคะ
โรงเรือนเนี่ยนะครับมันก็จะมีทั้งอันนี้คือโรงเรือนที่ประกอบเองนะครับสั่งให้เพื่อนมาช่วยทำให้
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ซึ่งมันมีหลากหลายรูปทรงนะครับ
อืม
ตามความต้องการของพืชแตกต่างกันในเรื่องการระบายอากาศแต่อันเนี้ยก็ทำแล้วเนี่ยมันถ้าเรามันมีปัญหาเรื่องความร้อนเราก็ใช้สเปรย์หมอกมาปรับช่วยแต่ถ้าเกิดจะให้มันเย็นเลยแบบนี้ต้องแนะนำว่าให้เป็นทรงจั่วสองชั้น
อืม ค่ะ อ๋อจั่วสอง
จั่วสองชั้น
จั่วสองชั้นมันจะ
ชั้นก็คือไปช่วยในการระบายอากาศถูกไหมคะ
โฟอากาศนี่ก็เพิ่งไปดูงานกลับมาเรียกว่าเย็นสบายมากครับ
อ๋อค่ะอีกตัวหนึงก็คืออุปกรณ์การเกษตรเมื่อกี้เราพูดถึงปัจจัย
ใช่ครับ
อืม
สุดท้าย
ใช่
รางน้ำใช่ไหม
อุปกรณ์พวก
อ่า
ราง
รางนี้ก็มีบริษัทให้เราเลือกมากมายในประเทศนะครับ
ครับ
อืมค่ะ
ส่วนใหญ่ก็ราคาจะไม่หนีกันมากต่างกันที่ความบาง
อืมค่ะ
แล้วก็อายุการใช้งานถ้าเกิดมันหนามากเนี่ยราคามันก็จะสูงขึ้นแต่ว่าอายุการใช้งานมันจะนานแล้ว
อ๋อ
การ
ค่ะ
เก็บความร้อนเนี่ยคือการความร้อนได้ดีกว่าคือปัญหาของผักไฮโดรโปนิกคือน้ำมันจะร้อนแต่ถ้าเกิดว่าวัสดุที่มันหนาเนี่ยมันจะช่วยไม่ให้น้ำมันร้อน
อืม แสดงว่า
ลดความร้อน
ได้
เกษตรกรหรือผู้ประกอบการจริงๆก็ต้องเลือกถูกไหมคะ
ใช่
ต้องเลือกครับ
ตามความเหมาะสม
แล้วก็รางจะมีสองแบบทั้งแบบว่าปิดปิดเลยแกะไม่ได้อย่างเงี้ยจะมีตัวรูอันนั้นจะมีปัญหามากเวลาเราทำความสะอาดรางเพราะนั้นทำไม่ดีเนี่ยมันก็จะเป็นเชื้อโรค
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ
แต่ในรุ่นใหืม่เราก็ปรับมาเป็นรางเปิดได้
ม
นะครับเพิ่มไปนิดนึงแต่ว่าทำงานง่ายกว่าเยอะ
อ๋อนะคะ เออ
อันนี้คือทั้งหมดของลักษณะของปัจจัยต้นน้ำเนาะใช่ไหม
ปัจจัยต้นน้ำ
ครับ
ต้นน้ำอันนี้อยากทราบว่ากลางน้ำมันคือยังไงครับอาจารย์
ใช่ไหมคะ กลางน้ำเหรอคะอาจารย์พลสลานมีอะไรบ้างคะ
คือจริงๆเนี่ยเรื่องของการน้ำเนี่ยครับเขาจะพูดถึงของตัว
ค่ะ
ครับ
เกษตรกรเนี่ยแหละครับว่า
อืม
อ๋อค่ะ
เขาจะมีกระบวนการผลิตยังไงนะครับเรื่องของการแปรรูปยังไงนะครับต้องถามพี่โอ๊ตละ
ค่ะ อ๋อ
ครับ
อ่าใช่ครับอยู่ว่า
ในส่วนของสวนแก้ว
ในส่วน ของแก้วขมลฟาร์ม
ครับแก้วกมลนะครับ
กมลไฮโดรฟาร์มอะค่ะ
ครับ
ก็ทีนี้ก็เน้นความมั่นคงอะครับก็คือว่าเรามีลูกค้าประจำอยู่เราก็จะส่งออกให้กับร้านอาหารร้านสเต็กไม่ว่าจะเป็นร้านสเต็ก
ในฐานะกลางน้ำ ค่ะ ค่ะ
อืม
ร้านอาหาร ที่เป็นผัก ก็คืออาหารเจจะมีแถวๆนี้นะครับผมไปติดต่อไว้ก็เขาก็ยินดีที่จะ
อืม
คือเรามีตลาดประจำของเราอยู่แล้วใช่
ใช่
ใช่
ไหมครับ
งั้นแสดงว่าเหมือนที่อาจารย์พลสรานบอกว่าจริงๆแล้วกลางน้ำก็คือตัวเกษตรกรค่ะ
ตัวเกษตรกร
ครับ
ก็จะเป็นคนตั้งแต่เริ่ม
ฮะ
หาปัจจัยการผลิตแล้วก็มีการปลูกใช่
อ่าใช่ครับก็จะคือ การปลูกดูแล
ครับ
ไหมคะ
ฮะ
รักษา
และสำหรับที่นี่ก็คือปลูกเป็นไฮโดรโปนิกใช่ไหมคะ
ไฮโดรโปนิก
ก็คือใช้เมล็ดพันธุ์เนาะเมื่อ
อืม
ครับ
กี้ที่เราฟังอยู่แล้วก็เป็นการดูแลรักษาไงคะ
ครับ
ดูแลรักษาเราควบคุมการผลิตตามอายุนะครับคือผักพวกนี้ถ้าอายุมันเกิน
ค่ะ
45 วันเนี่ยมันจะขมแล้วก็เราที่สำคัญคือทำไงให้มันปลอดภัยกับผู้บริโภค
ค่ะ อ๋อค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นการควบคุมสารเคมีที่จะใส่ไปในอาหารของเขาอะครับไม่เกิน
อืม
ไม่เกินแล้วก่อนเก็บเกี่ยว
อืม
อืม
เราก็จะให้แต่น้ำเปล่า
แล้วผักที่นี่
มันเกินมัน
อ๋อ
เรามีเก็บทุกวันไหมครับ
ไม่จำเป็นเก็บทุก
ค่ะ
อ๋อเราต้อง
วันครับเนี่ยการบริหารจัดการตัวนี้สำคัญครับคือเราจะปลูกเพาะ
ใช่ ครับ
ค่ะ
กล้าให้มันทันได้ส่งได้ทุกวันเนี่ยอันเนี้ยสนุก
อื
อย่างเงี้ยครับต้องมีการบริหารจัดการที่ดี
ม ค่ะแล้วก็สุดท้ายคือเก็บเกี่ยวถูกไหมคะถ้าอย่างนี้คือใช้แรงงานจากที่ไหนคะ
ฮะ เก็บเกี่ยว ก็เนี่ยชุมชนอันนี้แหละครับก็จะมี
อ๋อค่ะ
เพื่อนๆอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละครับก็มาทำกันสองคนแม่ลูก
อืม
อืม
เดี๋ยวนี้เก่งมากเลยเป็น
อืม
professional เรื่องผักนี่เลย
อ๋อก็นะดีนะก็ถือว่าเป็นการสร้างรายได้
ก็สบายใจได้
แล้ว
ให้กับในชุมชน
ฮะ
ผลผลิตต่อวันได้เยอะไหมครับที่เรา
ด้วย
ก็
เก็บจากฟาร์มเรา
20 โลอะครับ
อืม
จริงๆเขาต้องการ 40แต่ว่าถ้า40เนี่ยเขาก็ต้องมั่นคงด้วยนะว่าเขาเอา 40ตลอดไหมถ้าเกิดว่า40แล้วอยู่ๆอาทิตย์หน้าเขาเกิดไม่รับมาผักเราก็เยอะเกินก็เคยมีมาแล้วบางช่วง
อ๋อประมาณ 20 ค่ะ อืม อ๋อ อ๋อ นะคะเมื่อกี้เราก็ฟังมาแล้วต้นน้ำ
ใช่ กลางน้
กลางน้ำอ่ะเหลือปลายน้ำ
กลางน้ำนะครับจริงๆในส่วนของกลางน้ำเนี่ยครับพี่โอ๊ตเองเนี่ยเขามีเรื่องของการใช้เทคโนโลยี
ค่ะ อ
อืม
นะครับในการควบคุมก๋ระบวนการ
ำอ๋อ
อใช่ในการจัดการดูแล
ผลิตด้วย
ครับตรงเนี้
ใช่
ที่นี่ใช้อะไรบ้างคะ
ยเป็นระบบ smart farm ครับ 4.0 เนาะ
อ๋อ 4.0 แล้วเนาะเออไทยแลนด์
ใช่เราก็จะมีแอปพลิเคชันในมือถือ
4.0 ค่ะ ค่ะ
อืม
นะครับก็ถ้าเราก็สามารถดูออนไลน์ผ่านมือถือได้ว่าในโรงเรือนเราอ่ะอุณหภูมิสูงไหมความชื้นเท่าไหร่ครับเราควรจะเปิดสเปรย์หมอกหรือเปล่านะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ อ๋อ อ๋อก็คือสามารถแบบเราเดินทางออกไปต่างจังหวัดไป
สามารถ
ครับ
ไกลๆ
ดูได้จาก
ดูได้ทั่วโลกเลยครับ
ก็สามารถดูได้อ๋อ
เราเหมือนกับเราติดกล้องวงจรปิดใช่ไหมครับหรือเปล่า
อืม มีกล้องวงจร
<laughs> เหมือน
ใช่ไหม
ปิดด้วยกล้องวงจ
ที่บ้าน
<laughs> ติดที่บ้าน
รปิดนี่ตัว
เห็นที่บ้าน
ดูในฟาร์มมีเมื่อกี้เห็นไหมก็
ค่ะ ค่ะ
อืมครับ
คือว่าดูว่าระบบที่เราติดตั้งไปอ่ะมันใช้งานได้จริงไหม
อืม
อืมนอกจากมีระบบเรื่องการให้น้ำผ่านระบบมือถือแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมคะที่นี่เทคโนโลยีที่นำมาใช้
อ่า ก็เทคโนโลยีเราก็มีการขายออนไลน์นะครับแล้วส่งที่ตลาดด้วย
อ๋อซื้อขายออนไลน์ค่ะ
ที่อตกเลยว่าเรามีร้าน YSF Farm Shop
อ๋ออันนี้เคยผ่านเคยแวะ
เวลาเราไปออกบูธ
ก็คือเป็น shop
ไปซื้อ
เราก็ไปส่ง
ของที่เราไปส่งผักไว้ใช่ไหมฮะ
ครับครับ
ใช่ไหมคะเมื่อกี้ไปละต้นน้ำกลางน้ำคราว
ให้เสียฝาก ตอนนั้นครับ
ครับ
นี้ให้อาจารย์ผลอธิบายปลายน้ำอีกนิดนึง
นะ
อ่าครับ
ค่ะสุดท้ายบอกไปแล้ว
ครับเมื่อกี้พี่โอ๊ตเนี่ยเขาก็เริ่มเกริ่นแล้วว่าปลายน้ำ
ครับ
ค่ะ
นะครับเป็นเรื่องของการตลาดและการขายสินค้า
ค่ะ
ครับ
เขานะครับคราวเนี้ยปลายน้ำเนี่ยเขาจะพูดถึงเรื่องของการตลาดเนาะการขายสินค้าการติดต่อกับผู้บริโภคนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อ่า
อืม
พี่โอ๊ตลองเล่าให้ฟังหน่อยครับตรงนี้
อ่า
ก็ติดต่อผู้บริโภคตอนนี้เรามีกลุ่มลูกค้าอยู่นะครับลูกค้าประจำอย่างว่าลูกค้าแถวนี้เราขายส่งแต่ถ้า
ค่ะ
ครับ
เป็น
ขายส่ง
ลูกค้าปลีกเนี่ยเขาก็จะขับรถมา
ค่ะ มารับถึงที่
รับถึงที่เอง
อ๋อราคาขายต่างกันไหมคะ
เหมือนกันนะครับเหมือนกันที่นี่ดีนะครับบอกไม่ต้องมีคนเฝ้าด้วย
อ๋อราคาเท่ากัน <laughs> ราคาเท่ากันดีเนาะ อ๋ออ๋อไม่คนไม่ต้องมีคนเฝ้า
เฮ้ย อยากถามว่าเขารู้จักเราได้ยังไงครับ
เออ
เออใช่ค่ะ
เออเนี่ยเขารู้จักเราได้ยังไง
ก็เขาปากต่อปากนะครับปากต่อปากเขาก็จะบอกต่อๆกัน
อ๋อ
อืม
ว่าอาจจะบอกว่าสวนนี้ผักดีคุณภาพ
ครับเรายังไม่ได้โฆษณา
อ๋อ
ดีรสชาติอร่อยโอเค
ฮะ
ปลอดภัย
ปลอดภัยปลอดภัย
ปลอดภัยนะคะค่ะ
อ่า
เขามาดูการผลิตแล้วก็โอเคเราไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงไม่ได้ฉีดยาอะไรเลย
อ๋อ อื ม
คือเขาได้เข้ามาดูด้วยเนาะจริงๆแล้วก็ทำให้เรา
ใช่
ดูได้
มั่นใจมากขึ้นที่อยากจะซื้อไปทาน
จริงๆส่วนหนึ่งที่ทำให้ลูกค้าสนใจผลผลิตเราเนื่องจากได้เห็นแปลงปลูก
หรือเปล่า ใช่
ครับ
จริงๆใช่ไหมคะ
เพราะว่าจากที่เข้ามาเห็นแปลงข้างหน้าเลยนะมาซื้อปุ๊บก็เห็นเลยว่าปลูกยังไงใช่ไหมครับ
เนาะก็เห็นผลผลิตชัดมากนะคะว่าเออสวยทานผักสดไข่น่าทาน
ที่นี้ก็จะตัด ใส่ตู้เย็นรอไปเลยเดี๋ยวก็จะมาแล้วเดี๋ยวไปบ่ายก็ขับรถมากันเขาก็หยิบผักออกไปเอาตังวางไว้
อ๋อค่ะ อื
เออ
มก็ดีนะคะเออเป็นระบบเดี๋ยวนี้เป็นระบบแบบนี้แล้ว
เดี๋ยวง่ายๆมีกล้องส่องอยู่
แล้วใช่เราสามารถดูได้นะคะทั้งแปลง
<laughs> แล้วนี้ได้มีการทำแบบเป็น Facebook Fanpage หรือเป็นอะไรไหมครับ
มีไหมคะ
<laughs> ก็ไม่ได้ยังไม่ได้พัฒนาถึงขนาดนั้นนะตอน
อ๋อ
อ๋อตอนนี้เขาบอกแล้วไงต้องผลผลิตไม่พอขาย
นี้ยัง เออ ไม่พอขาย
อ๋อไม่พอขาย
ใช่ไหมคะวันหนึ่งแค่ได้20กิโลใช่ไหมคะค่ะ
ใช่
ครับ
แล้วมีหมายถึงว่าเมื่อกี้ฟังแล้วเนาะระบบการตลาดนี้ส่งเฉพาะร้านค้าร้านอาหารมีส่งแบบตามซูเปอร์มาร์เก็ตตามอะไรไหมคะ
ยังไม่ถึงขนาดนั้นเพราะตัวนั้นมันเป็นเรื่องของ
อ๋อ อืม ค่ะ
ก็ต้อง packing ดีๆต้องใส่ถุงต้องอะไรที่ว่าละเอียดมากขึ้นอันนี้มัน
อืม
ครับ
จะเป็นถุงขนาดใหญ่
อ๋อ
อืม
5 โล10 โลกันไป
เป็นถุงรวมทั้งหมดถูกไหมคะ
ครับ
อืม
ฮะก็เริ่มจะพัฒนาต่อไปครับแต่ว่าจะส่งที่เซ็นทรัล
อ๋อ ค่ะ
เดี๋ยวขอดูก่อน
อ๋อ
อืม
อ๋อ ก็คือว่าถ้าจะส่งห้างสรรพสินค้าหรือซูเปอร์มาร์เก็ตนี่จริงๆแล้วระบบ
ฮะ
มันก็ต้องมีปัจจัยเรื่อง
การขายมันก็ต้องต่างกันเนาะใช่
ครับครับ
ใช่ครับ
ไหมคะพวก packaging อะไรมันอาจจะต้องราคามันอาจจะไม่เหมือน
เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
เรื่องขนส่งมันจะไปอีกเรื่องหนึ่งเลยงานมันจะเพิ่มมากขึ้นแต่ก็มีแนวโน้มว่าจะทำกับทางเซ็นทรัลกับท็อปแต่ต้องรวบรวมผลผลิตไม่ใช่เจ้านี้เจ้าเดียวเรา
เออราคามันอาจจะไม่เท่ากัน อืม
อาจจะต้อง
ขับไปส่งผักอย่างเดียวไม่คุ้มค่ารถ
อาจจะต้องรวมจากหลายๆที่หลายๆ
ใช่
ใช่ใช่ใช่แล้วมี
ผลิตภัณฑ์
เนาะ
ความหลากหลาย
เข้ามา ครับ
เออก็ถือว่าเป็นการเพิ่มช่องทางนะคะเครือ
มากขึ้น
ครับ
ข่ายเนาะใช้คำว่าเครือข่ายดีกว่าเนาะหาคนที่ปลูกผักเหมือนเรา
อืม เป็น วิสาหกิจ
ฮะ
วิสาหกิจชุมชนอะไรเงี้ยรวมกันแล้วก็
ชุมชนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไปจำหน่ายซูเปอร์มาร์เก็ตหรือร้านค้าใหญ่ๆนะคะก็จริงๆแล้วท่านผู้ชมก็จะเห็นแล้วนะสำหรับนะคะห่วงโซ่อุปทานนะคะจริงๆแล้วเกษตรกรหรือผู้ประกอบการนะคะหรือว่าผู้ผลิตเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนสำคัญหลักเลยใช่ไหมคะตั้งแต่ต้นน้ำนะคะตั้งแต่หาปัจจัยการผลิตไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยนะคะใช่ไหมคะเมล็ดพันธุ์โรงเรือนอุปกรณ์การเกษตรต่างๆนะคะ
ครับ ใช่ เมล็ดพันธุ์โรงเรือนอุปกรณ์การเกษตรทั้งหมดใช่ครับ
จนกระทั่งถึงกลางน้ำ
อืม
ก็เป็นคนจัดการดูแลรักษาเนาะเก็บเกี่ยวเนาะทุกอย่างใช่ไหมคะ
ปลูกดูแล เหนื่อยเหนื่อยเลยอะ
ก็จะเห็นเลยว่ามีความสำคัญมากส่วนปลายน้ำก็จะเป็นส่วนของร้านค้าซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะหรือว่าเป็นผู้บริโภคเองนะคะก็ท่านผู้ชมก็ได้ความรู้ไปแล้วว่าจริงๆแล้วห่วงโซ่อุปทานของเรานะคะก็จะมีต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเป็นยังไง
ครับ อืม ห่วงโซ่อุปทานคืออะไรนะมีอะไรบ้าง
ใช่นะคะแต่จริงๆแล้วจะบอกว่ายังไม่ได้แค่นี้
อืม
ไม่ใช่แค่ห่วงโซ่อุปทานต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำแล้วเสร็จเลยไม่ใช่นะคะการผลิตสินค้าเกษตรเพื่อให้ครบวงจรมันมีมากมายกว่านั้นนั่นคืออะไรคะอาจารย์ใหญ่
ครับ ใช่ จะมีการแปรรูปด้วยซ้ำบางทีเนาะ
มีแปรรูปแต่ว่าสิ่งสำคัญนะคะที่จะให้สินค้าของเกษตรกรหรือผู้ผลิตไปถึงผู้บริโภคได้มันก็คือ
ใช่ ระบบ เป็นระบบโลจิสติก
นะคะยังไงเดี๋ยวเรามาชมกันในตอนต่อไปว่าระบบโลจิสติกส์สำหรับการผลิตสินค้าเกษตรเป็นยังไงค่ะ
รู้ลึกเรื่องเกษตร
ขนส่งผักด้วยเห็นไหมคะอาจารย์ใหญ่แต่ว่าก่อนจะไปรู้ว่ามันเป็นทำระบบเป็นยังไงเนาะถามหน่อยอาจารย์พลช่วยอธิบายเรื่องระบบโลจิสติกส์หน่อยได้ไหมคะว่าเป็นยังไง
อืมครับ อ่าใช่
อย่างนี้ครับอาจารย์จันคือระบบโลจิสติกเนี่ยนะครับมันก็คือเป็นการเชื่อมโยงนะครับของห่วงโซ่เนี่ยเป็นการร้อยเรียงห่วงโซ่
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
ครับ
ระหว่างต้นน้ำนะครับ
ต้นน้ำ
มากลางน้ำ
กลางน้ำค่ะ
นะครับแล้วก็มาปลายน้ำ
เป็นตัวเชื่อมไหมครับ
เป็นตัว
อ่า
ระหว่างจุด
เชื่อมนะครับเป็นตัวเชื่อมระหว่างจุดนะครับระหว่างต้นน้ำ
อ่า
อืม
กลางน้ำปลายน้ำนะครับเมื่อกี้ถ้าเราดูแล้วเนี่ยว่าคือ
อ่า ค่ะ
ต้นน้ำของเราใช่ไหมครับอาจารย์จันก็คือเรื่องของการหาปัจจัยการผลิต
เออ อ๋อที่มีเมล็ดพันธุ์มี
นะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ
ปุ๋ยมีโรงเรือนแล้วก็อุปกรณ์การเกษตรถูกไหมคะอ่ะ
ใช่ครับไอ้พวกเนี้ยนะครับมันก็จะมีการเคลื่อนย้ายหรือเรียกว่าเคลื่อนโลจิสติกนั่นแหละนะครับเคลื่อนย้ายพวกเนี้ยนะครับเข้ามาสู่กลางน้ำของเรา
อ๋อ อ๋อ ก็คือตัวเกษตรกรหรือ
อืม
ครับ
ว่าผู้ผลิตนั่นเองใช่ไหมคะ
นะครับ พอมาเคลื่อนย้ายกลางน้ำเนี่ยเกษตรกรก็จะมีการผลิตนะครับกระบวนการผลิตของเขานะครับตั้งแต่เมล็ดพันธุ์เล็กๆนะครับค่อยๆเติบโต
อ่า อ่าค่ะ ค่ะ อ๋อ
เติบโต
เติบโต
เนาะกลาย
มา
มาเรื่อย
เป็นต้นใหญ่ๆใหญ่ๆใช่
เป็นยังไง
ๆเนี่ยมันคือการเคลื่อนย้ายเหมือนกัน
ไหมคะเป็นผลผลิต
อืม
นะครับเคลื่อนย้ายเหมือนกันนะครับพอเคลื่อนย้ายจนถึงกลางน้ำเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะส่งต่อไป
อ๋อค่ะ อ่า
ผลผลิตไปสู่ผู้
สู่
ผู้
บริโภค
ผู้บริโภค
บริโภคก็คือ
ครับ
ก็คือปลายน้ำ
ส่วนของปลายน้ำนั่นเองนะคะเออนี่ก็ได้ความรู้ไปแล้วเนาะใน
นะครับ
อ๋อ
ส่วนของ ในเชิงวิชาการที่อาจารย์พลสรานบอกว่าต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำจริงมันคือระบบโลจิสติกส์ทั้งหมด
คราวนี้ พอดีวันนี้ ใช่ครับพอดีพี่โอ๊ตมาพอดีเลยก็เลยอยากถามว่าเอ้ยถึงสวนแก้วกมลฟาร์มนะครับ
เออ ใช่
ครับ
เรามีการจัดการโลจิสติกยังไงครับ
ค่ะ เออ
ครับแล้วก็เน้นผู้บริโภคที่อยู่ใกล้ๆละแวกบ้านเราอะครับเราไม่ต้องไปไหนไกลแล้วรถแค่นี้ไฟฟ้าแล้วก็
อยากจะรู้ อ๋อ
ใช่ไหมฮะเห็นรถ
ไม่มีมลพิษด้วย
อ่าเออเห็นรถโอ้โหเลยไง
เราขับไปส่งปากซอยแค่
โอ้โห
โอ้โหใช้ได้ใช้ได้อ่า
นี้เอง ครับครับแต่ถ้าไปไกลกว่านี้ก็ใส่รถยนต์ไปร้านข้างๆนะครับอยู่
อ๋อ
อ๋อ ก็คือว่าถ้าจริงๆเป็นร้านที่ใกล้ๆกับแหล่งผลิตหรือ
ระหว่างทาง
ครับ
ว่าเป็นใกล้ๆสวนเนี่ยก็จะใช้รถนี้ไปก็คือบรรจุสินค้าอย่างนี้เลย
ครับ
อันนี้คือจะไป
ใช่
ใช่ไหมคะ
ส่งร้านอาหารแถวนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่เวลาสเต็กปากซอยนี่เอง
อ๋อ อ๋อ
ครับ
อ๋อก็คือใช้รถในการขนส่งก็คือรถยนต์
ฮะฮะ
ใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าไกลหน่อยก็คือรถยนต์ใช่ไหมคะใกล้ๆคือเขาเรียกรถอะไรนะรถกอล์ฟ
รถกอล์ฟ
รถกอล์ฟรถกอล์ฟ
อ๋อนะคะ
อย่างในฟาร์มอื่นเห็นเป็นรถห้องเย็นใช่ไหมที่
แล้วก็ ใช้ไฟฟ้า
เออนึกว่านึกภาพเป็นรถห้องเย็นใหญ่ๆอ๋อ
เคยเห็นใช่ไหม เออไกลๆไงส่งไกลๆ
ถ้าส่งไกลๆนะ
ครับ
แล้วก็ส่งตอนเย็นๆนะครับก็ไม่ร้อนมากแล้วก็ไปนัดเวลาส่ง
คะ เพราะ อ๋อ อืมทำไมต้องส่งตอนเย็นคะ
ไม่ไม่ ครับก็เขาไปแพ็คขายตอนเย็นขายอีกวันหนึ่ง
อ๋อ ก็ขึ้นอยู่กับ
ครับ
เขาเรียกว่าความต้องการของผู้บริโภค
ขึ้นอยู่กับคนส่งด้วย
ครับ
ว่าอยากได้ช่วงไหนยังไงใช่ไหมคะ ถ้าสมมติว่าผู้บริโภคต้องการในส่วนของตอนเช้าเราก็ไปส่งตอนเช้าอ๋อ
ได้
ถ้าตอนเย็นก็คือตอนเย็น
ครับ
อ๋อ ก็จะแตกต่างกัน อ๋อ นี่ก็คือขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้บริโภคด้วย
ครับ
นะคะ เมื่อกี้เหมือนอาจารย์พลพูดไปแล้วต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนี่ก็คือเน้นในส่วนของจากฟาร์มของเราไปสู่
ครับ
ผู้บริโภคนะคะ ก็คือผ่านอาจจะผ่านทางร้านค้าร้านอาหารซูเปอร์มาร์เก็ตถูกไหมคะ อ๋อ จริงๆก็ไม่ได้ยากเลยเนาะสำหรับระบบโลจิสติกส์นะคะ
อืม
แต่จริงๆเมื่อกี้ฟังมาเอะใจอยู่นิดนึง
ยังไงครับอาจารย์
ก็คือเมล็ดจากเล็กๆโตโตเป็นต้นใหญ่ๆนี่ก็คือระบบโลจิสติกส์เหมือนกันเหรอคะอาจารย์พล
ใช่มันคือการเคลื่อนย้ายไงครับเคลื่อนย้ายสินค้าเนาะก็สมมติจากเล็กๆเนี่ยนะครับมันเคลื่อนย้ายจากต้นเล็กๆเนี่ยไปสู่ต้นใหญ่ๆ
อืม ค่ะ อืม
นะครับต้นใหญ่ๆเนี่ยเคลื่อนย้ายนะครับมาสู่โรงคัดแยกนะครับมาสู่
อืม
ตรงเนี้ยนะครับ
อืม
อย่างนี้
อืม
รถกอล์ฟเนี่ย
ก็แสดงว่าการทำห่วงโซ่อุปทานเนาะระบบและระบบโลจิสติกเนี่ยก็มีความสำคัญ
อ่า เออ
ต่อหรือว่าเรียกว่าอะไรอะระบบเกษตรสมัยใหม่หรือ Thailand 4.0 ของเราเนาะจริงๆมี
อืม
อ๋อค่ะ
ความสำคัญมากผมว่าตรงจุดนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
เออก็คือมันต้องพ่วงกันทั้งหมดเนาะทั้งระบบการจัดการห่วงโซ่อุปทานนะคะก็คือต้องมีการจัดการที่ดีนะ
อืม ครับ
ครับต้องวางแผนเรื่องเวลาให้ชัดเจน
คะทั้งหมดจนสุดท้าย แล้วก็ระบบโลจิสติกส์ที่เข้าไปช่วยเสริมเป็นตัวเชื่อมในระหว่างแต่ละจุดไม่ว่าจะเป็นต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำก็ต้องเป็นระบบที่ดีเหมือนกันที่เราเลือกความเหมาะสมแล้วแต่นะคะเออวันนี้ก็ได้ความรู้เยอะเนาะอาจารย์ใหญ่เนาะ
อืม ครับ โอ้ใช่
นะนะคะเดี๋ยวก็อาจจะให้คุณโอ๊ตไปส่งผักก่อนเดี๋ยวลูกค้ารอนาน <laughs> นะคะงั้นก็
ครับ เราไปส่งผักลูกค้า
แล้วเราจะตามไปกินด้วย
เออเดี๋ยวเราจะตามไปกิน
ครับ
เดี๋ยวเราอาจจะมีตามไปดูว่าร้านไหนนะคะ
อ่าใช่ใช่ใช่ครับ
รับสินค้าไปแล้วเขาไปทำอะไรบ้าง
ใช่ครับ
นะคะว่าความต้องการผู้บริโภคจริงๆต้องการสินค้าแบบไหน
ใช่
นะคะเออวันนี้เราก็ได้ความรู้เยอะนะคะ งั้นอาจจะไม่ต้องรบกวนคุณโอ๊ตและอาจจะให้คุณโอ๊ตไปส่งผักได้
ครับ
ครับ
เลยเนาะ
ครับ
นะคะขอบคุณคุณโอ๊ตนะคะสำหรับข้อมูลดีๆนะคะในสวนแก้วกมลไฮโดรฟาร์มวันนี้นะคะขอบคุณมากนะค
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ะ
นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออนะคะ
อ่าตามรถเลยอะ
บาย
สตาร์ทรถเลยระวังดูนะเออจริงๆเนาะ
ระวังนะครับ
ครับผม
เขาไปยังไงครับเนี่ย
ไป
เป็นเคลื่อน
วิธีการ
เรื่อยนะครับเดี๋ยวว่าไว้ข้าง
ตัว <laughs> เป็นการ
ขนส่ง
หน้าได้
เคลื่อนย้ายถูกไหมคะที่อาจารย์พลสรานบอกเราก็เป็นการเคลื่อนย้ายนะคะ
ของเขาการเคลื่อนย้ายสินค้าของเขานะครับ
ครับอาจารย์วันนี้ผมยังมีข้อสงสัยอยู่เลยครับว่า
ครับ
ระบบโลจิสติกนะครับสำหรับ Thailand 4.0 นะครับมันเป็นยังไงครับสมัยใหม่
ค่ะ เออใช่
อืมครับ
อ่า
ค่ะ
คือจริงๆระบบโลจิสติกส์นะครับอาจารย์ใหญ่อาจารย์จันทร์นะ
ครับ
ค่ะ
ครับคือเราอาจจะคิดว่ามันเป็นการเคลื่อนย้ายสินค้าอย่างเดียว
อืม
เออเนาะเรานึกภาพอย่าง
นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่
ใช่ใช่
นั้นจริง
ยนะครับการ จัดการโลจิสติกส์เนี่ยหรือการเคลื่อนย้ายสินค้านะครับเรื่องการเคลื่อนย้ายเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ในห่วงโซ่อุปทานเนี่ย
อ่าค่ะ
มันมีการเคลื่อนย้ายอยู่2ประเด็นหลักๆเลย
แบบไหนบ้างอ่า
อ๋อมีสองประเด็นคือ
ประเด็นแรกอ่ะคือการเคลื่อนย้ายสินค้า
ครับ
อ๋อ
อย่างที่เราเข้าใจนี่แหละ
ก็คือผลผลิตของเกษตรกรจาก
ครับ
ใช่
อืม
เกษตรกรตัวฟาร์มถึงมือผู้บริโภคนะคะ
จริงๆก็คือถ้า
ครับ
ถือว่าเป็นตัวสินค้า
มุดดูจากตัวต้นน้ำเนี่ยก็คือ
อืม
ค่ะ
ตัวเมล็ดพันธุ์
อ๋อปัจจัยการผลิตด้วย
นะเมื่อกี้ที่เราคุยกันเนาะเมล็ด
ค่ะ
อ่า
พันธุ์นะครับการปุ๋ยนะครับ
ปุ๋ยโรงเรือนอุปกรณ์เกษตรนะคะ
ครับ
นะครับเคลื่อนย้ายมาสู่กระบวนการผลิต
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับแล้วก็เคลื่อนย้ายไปสู่ นะครับ
ผู้บริโภค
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 ครับ
นะครับนี่คือ
นี่คือตัวเคลื่อนย้ายสินค้า
เคลื่อนย้ายสินค้านะครับ
อันนี้คือแบบที่หนึ่งใช่ไหมครับ
แบบที่หนึ่งและอันที่
นะครับ
อา
สองคืออะไรคะอาจารย์พล
มีอีกแบบหนึ่งนะครับที่ หลายคนเนี่ยยังมองข้ามไปก็คือ
อา
เออ
การเคลื่อนย้ายของข้อมูลครับ
อ๋
อ๋
อาจารย์
อมันไม่ใช่แค่ตัวสินค้าที่จับต้องได้นะอาจารย์
อครับ อา
ใช่
ใหญ่เนาะ
มีข้อมูลที่ไปด้วย
ใช่ครับ
ข้อมูล
ข้อมูลอา
ข้อมูลที่ไปด้วยนะครับข้อมูลที่ไปด้วยเช่นถ้าสมมติว่าเราพูดถึงต้นน้ำเนอะ
เช่นอะไรบ้างคะอาจารย์พล ค่ะ
ครับ
ต้นน้ำเราพูดถึงเรื่องของปัจจัยการผลิตนะครับต่างๆเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเมล็ดพันธุ์ต่างๆเนี่ย
อืม
ครับ
เอ๊ะจริงๆการที่เราติดต่อ
ค่ะ อ๋อโทรศัพท์
เหมือนเราจะ
อ่า
ติดต่อ
สั่งเขามาซื้อ
จะสั่งเข้ามายังไง
เจ้าของร้าน
ยังไงอย่าง
ใช่ไหมครับ
นะผู้ขาย
งี้ใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
อย่างนี้
อ๋อครับ
เมื่อกี้อย่างที่เราคุยกับพี่โอ๊ตเนี่ยนะครับว่าถ้าสมมติว่าเมล็ดพันธุ์ที่เขาซื้อมาเนี่ยนะครับ
อ๋อ ค่ะ อ่า
เขาจะต้องติดต่อจากปลายน้ำว่าปลายน้ำเนี่ยนะครับเขาจะต้องการเมล็ดพันธุ์
อ๋อค่ะ
ผักแบบไหนผักต้อง
แบบไหนผักแบบไหนนะครับ
อืมผักอินทรีย์
กินผักอะไร ใช่ไหม
อ่า
ผักชนิดไหน
ใช่ครับ
อืม
ปริมาณเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
อันนั้นแหละครับอาจารย์ก็คือ ข้อมูลของเขาเนี่ยก็จะไหลจากปลายน้ำ
ข้อมูลที่ส่งผ่าน
เนาะ
อ๋อค่ะ
มาสู่
ว่าเขาต้องการอะไรมาสู่ต้นน้ำที่สั่งสินค้า
ต้นน้ำที่ต้องสั่งสินค้า ครับ
อ๋อค่ะ
อืม
นั่นแหละครับ
อ๋อในตัวข้อมูลนอกจากจะเรื่องการติดต่อสื่อสารแล้วมีอย่างอื่นไหมคะในตัวข้อมูล
เนาะ คือตัวข้อมูลการติดต่อสื่อสารเนี่ยนอกจากเรื่องของการสั่งออเดอร์อย่างนี้
ออเด
อืมครับ
แล้วนะครับ
อร์
ยังมีการพยากรณ์อีก
พูดคุยการพยากรณ์
อย่างเช่นยังไงครับอาจารย์
การพยากรณ์อีกเช่นถ้าสมมติว่า
เออ
เราจะสั่งปุ๋ย
ค่ะ
ครับ
นะครับหรือสั่งเมล็ดพันธุ์เนี่ยนะครับหรือว่าเราจะสร้างโรงเรือนเนี่ยนะครับเรา
ค่ะ
อืม
จะนะครับพยากรณ์ว่าเอ๊ะจริงๆลูกค้าของเราเนี่ยมีขนาดไหนนะครับ
อ๋อเป็นข้อมูลด้านการพยากรณ์คาด
อืม
อืม
คะเนว่าอย่างเช่นผลผลิตเราจะออกเท่าไหร่ลูกค้าต้องการเท่าไหร่ก็เป็นการวางแผนการผลิตใช่ไหม
ใช่
จริงๆ
คะ
ครับ
เราต้องเช็กตลาดก่อนด้วยไหมว่า
อา
อืมนั่นแหละครับ
ยังไงใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็ต้องดูนะว่าข้อมูลเนี่ยมันมาจากตลาดอย่างที่อาจารย์ใหญ่ว่า
อ๋อค่ะ
อืมครับ
เนอะถ้ามาจากตลาดคือต้องอ๋อเนี่ยมันมาจากปลายน้ำนี่เอง
อ๋อค่ะ
ครับ
อา
แล้วก็ไหลข้อมูลมาถึงต้นน้ำ
เรารู้ว่า ปลายน้ำต้องการอะไรปุ๊บอย่างงี้ต้นน้ำเราจะถึงจะปฏิบัติ
อ๋อ อ
ใช่
สั่งเข้ามา
าใช่ค่ะ
พอข้อมูลมาถึงต้นน้ำปั๊บเนี่ยเราก็มีการไหลของตัวสินค้าของเราเมื่อกี้อย่าง
ครับ
อาค่ะ
ที่คุยตอนแรกก็คือ รู้แล้วนะครับว่าจะจัดการยังไงนะครับเราก็มีการผลิตนะครับก็
อาครับ
อา
คือเอาปัจจัยการผลิตต่างๆเนี่ยนะครับ
ตามออร์เดอร์ลูกค้า
อืม
มาผลิต
ค่ะ
ในกลางน้ำแล้วก็สู่ปลายน้ำมัน
ครับ
อ๋อ
ก็คือการขนส่งหรือการไหล
ของข้อมูล
นะครับ
อ๋อ
ของตัวสินค้านั่นเอง
อืมอ๋อ
อ๋อ
ครับ
นะครับ
แต่มีอีกอันหนึ่งที่ได้ข่าวรู้สึกเรื่องเกี่ยวกับระบบการจ่ายเงินการ
อืม
อ้อ
โอนเงินนี่ถือว่าเป็นข้อมูลไหมคะอาจารย์พล
ครับ เป็นการจัดการระบบ
ครับ
ค่ะ
โลจิสติกเหมือนกันนะครับเรื่องของข้อมูล
อ๋อค่ะเป็นอีกตัวหนึ่งเหมือนกันใช่ไหม
อืม
นะครับก็คือถ้าสมมติว่าเราดูของต้นน้ำเนี่ย
คะค่ะ
ครับ
นะครับ
อืม
เขาก็ต้องดูว่าเอ๊ะไอ้ข้อมูลเนี่ยที่เขาได้รับคำสั่งซื้อจาก
อา สั่งซื้อเท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่
ใช่ครับ
เท่าไรอา
ปริมาณเท่าไหร่ที่ไหน
อืม
ครับ
ยังไงใช่ไหมคะ
น่ะนั่นแหละครับ เนี่ยก็การโทรศัพท์เนี่ยแหละครับ
ก็จะมี อ่า
ยกตัวอย่างได้อย่างแรกเลยก็คือเป็นการไหลของข้อมูล
ข้อมูลสั่งเหมือนสั่งอาจารย์ใหญ่อยากได้เมล็ดพันธุ์
สั่งมาปุ๊บมีการโอนตังค์โอนเงิน
อืม
10 กิโล
มาให้ อา
อืม
ใช่ไหมคะก็อาจารย์ใหญ่อาจจะให้ข้อมูลกลับมาว่าเมล็ดพันธุ์แบบนี้ปลูกแบบไหนยังไงแล้วอาจารย์
อ๋อ 10 กิโลเท่าทำยังไง
อืม
ก็โอนเงิน
โอนเงินมาให้ผม
ก็ถือว่า
อืม
อืม
เป็นการส่งผ่านข้อมูลอย่างนี้ได้ใช่
ครับ
อืมใช่ครับนะฮะ
ไหมคะ อ๋อนะคะเออ
เนี่ยนะครับก็สรุปได้ว่าเลยนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการจัดการห่วงโซ่อุปทานเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันก็จะมี การจัดการโลจิสติกเนี่ย
โลจิสติก
แทรกเข้าไป
แทรกไปทุกขั้นตอนเลยเนาะ
คือเหมือนจริงๆมันคือเป็นการควบคู่กันไปหรือขนานกันไป
อืม
เออ
นั่นเองอะครับ
ขนานกันไปนั่นเอง
แทบ
ใช่ไหมครับ
ทุกขั้นตอนอะในระบบไม่ว่า
อืม
อืม
ตั้งแต่เริ่มวางแผนใช่ไหมคะ
อืม
ใช่
ติดต่อหาลูกค้าสั่งเมล็ดพันธุ์สั่งปัจจัยการผลิต
ผลิต
อืม
มันใช้ทั้งข้อมูลใช่ไหมคะแล้วตัวสินค้าก็มีเนาะ
ครับ
อืม
ใช่ไหมเหมือนเอาเมล็ดพันธุ์มาเอาปุ๋ย
ใช่
ใช่
มาอะไรมาอย่างเงี้ยเนาะ
จริงๆเหมือนเราเช็กตั้งแต่ปลายน้ำเลยว่าปลายน้ำต้องการอะไรแล้วเราจะ
เออ
อืม
ทำอะไรเ
เออเนาะ
อืม
พื่อไปใส่ปลายน้ำถูกไหมครับ
ทำไมถึงบอกว่าการผลิตสินค้าเกษตร
อืม
ใช่ไหม
เนี่ยอย่างแรกเราต้องหาตลาดก่อน
ใช่
อ่านั่นแหละ
ใช่ไหมคะต้องวางแผนหาตลาดก่อนเนาะ
จริงๆมันเหมือนวนเป็น loop อะไรอย่างเงี้ยครับ
มองหาตลาด
จริงๆแล้วมันก็เป็นวนๆเหมือนที่อาจารย์ใหญ่พูด
ใช่
อืม
เนาะวนเป็นลูปมันก็วนไปวนมาจริงก็อยู่ในนี้ทั้งหมดใช่ไหมคะ
ครับ
อืม ใช่ครับ
น่าสนใจนะ
เออเป็นเรื่องที่สำคัญ
เพิ่งเข้าใจไงเพราะว่าเข้าใจว่าระบบโลจิสติกเมื่อก่อนเราเข้าใจว่ารถห้องเย็น
เออ อ่า
อ่า
ส่งของใช่ไหม
ใช่ส่งของจะคิดแบบนั้นตลอด
ครับ
จากร้าน <laughs>
อืม
ใช่
จากตลาดไปถึงมือผู้บริโภคเนาะอ๋อ
บริโภคใช่ครับ
ใช่
จริงๆแล้วมันคือข้อมูลด้วยเป็นส่วนสำคัญนะคะถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของในระบบโลจิสติกเหมือนกันเนาะ
อืม อืม
ซึ่งมีผลต่อการผลิตสินค้าเกษตรเช่นเดียวกัน
อืม
อืม
อ๋อวันนี้ก็ได้ความรู้ไปเยอะเนาะนะคะในเรื่องของห่วงโซ่อุปทานทั้งหมดเลยนะจะเป็นเกษตรกรหนึ่งคนจะผลิตสินค้าหนึ่งอย่างเนี่ยมันต้องวางแผนเยอะนะคะถูกไหมคะอาจารย์พลอาจารย์ใหญ่
ใช่ครับ อืม จริงๆคิด
ใช่ครับ
ใช่ครับดูต้องดูตลาดเป็นหลักด้วยแหละว่าเราจะต้องทำอะไรยังไง
อืม
ใช่ไม่ว่าจะเป็นต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำมันก็ต้องดูทั้งหมดภาพรวมใช่ไหมคะว่าเราจะวางแผนการผลิตยังไงผลิตขายใคร
ใช่ไหมครับ ครับ ใคร
ใช่ไหมคะผลิตยังไงใช่ไหม
ครับ
ๆครับ
คะแล้วจะมีการขนส่งเอาระบบโลจิสติกเข้ามาช่วย
เข้ามาช่วยยังไง
อืม
หรือแม้กระทั่งคุณโอ๊ตเขาเอาระบบเทคโนโลยีใหม่ๆมาช่วยเนาะเพราะเดี๋ยวนี้เราก็เป็น Thailand
ใช่ใช่ครับเรื่องของกลางน้ำของเขา
ครับ
4.0 แล้ว
นะครับ
แล้วบางทีพอดีเราส่งผักเนี้ยผักมันพืชอวบน้ำใช่ไหมครับมันก็เ
นะคะ
อืม
หี่ยวช้ำง่ายอาจจะมีเทคโนโลยีนะซื้อเทคโนโลยีมาใช้ในการช่วย
มาช่วยใช่ไหม
อืมเ
เพื่อ
คะ
พราะ
ที่จะขนส่งผักให้สดตลอดเวลา
สินค้าเกษตรของเราส่วนใหญ่เป็นสินค้าที่เน่าเสียง่ายอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าสมมติว่าเราจัดการตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำไม่ดี
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
ครับ
อะนะครับแล้วก็ไม่สามารถจะร้อยเรียงนะครับข้อมูล
อืม
ค่ะ
เนาะร้อยเรียง
ครับ
การไหลของเชื่อมโยงของ
การเชื่อมโยง
ครับ
วัตถุดิบสินค้าเนี่ยนะครับ
ในแต่ละจุดนะคะ
ไม่ดีเนี่ยนะครับผมก็เชื่อว่าการจัดการสินค้าเกษตรเนี่ยซึ่งอย่างที่อาจารย์ใหญ่บอกเนี่ยนะครับว่ามันมีความเน่าเสียง่ายเนี่ย
ครับ เอาเสียง่าย
มันก็จัดการได้ยาก
ครับ
นะครับ
สำหรับวันนี้ท่านผู้ชมก็ได้ความรู้ไปแล้วนะคะว่าการจัดการระบบห่วงโซ่อุปทานนะคะแล้วก็ระบบโลจิสติกในการผลิตสินค้าเกษตร1ชนิดนะคะจริงๆแล้วก็เป็นการดีในการจะเพิ่มรายได้นะคะหรือว่าเพิ่ม
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าต้นผลตอบแทนให้กับเกษตรกรหรือผู้ผลิตได้มากขึ้นอีกส่วนหนึ่ง
คือช่วยในการวิเคราะห์วางแผนเนาะครับ
ใช่อีกส่วนหนึ่งก็เหมือนที่บอกอะค่ะเข้ากับชื่อตอนเลยคือว่าถ้ามีการสร้างรายได้ให้เกษตรกรเพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็จะลดช่องว่างระหว่างรายได้ของคนในเมืองกับคนในชนบทนะคะก็ถือว่าเป็นการ
ครับ
ลดความเหลื่อมล้ำ
ลดความเหลื่อมล้ำ
ทางสังคมใช่ไหมทำให้คนในเมืองคนชนบทก็ไม่มีช่องว่างความแตกต่างระหว่างรายได้นะคะสำหรับวันนี้คิดว่าท่านผู้ชมคงได้รับความรู้ไปก็เยอะแล้วนะคะ
อ่าครับ เยอะเลยครับ
สำหรับ <laughs> นะคะสำหรับวันนี้เรา3คนนะคะอาจารย์จันนะคะ
ท่านใหญ่ครับ
อาจารย์ใหญ่แล้วก็อาจารย์พลสรานนะคะก็ขอจบรายการเพียงแค่นี้นะคะยังไงก็อย่าลืมติดตามรายการที่นี่เกษตรปริชาติในตอนต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ